สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีตอนเย็นๆ นะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงนะครับ นี่ ผมก็อยู่ท่ามกลางดอกไม้สวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ดอกไม้สีเหลืองนะครับ เหลืองสดใสนะครับ นี่ครับ นี่ให้ชมบรรยากาศต้นไม้และดอกไม้สีเหลืองนะฮะ นี่ฮะ สวยงามนะฮะ อันนี้มันจะเป็นแถวเป็นแนว นี่นะฮะ อยู่ในซอยนี่ฮะ ซอย นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศนะครับ นี่เลยครับ ก็เป็นดอกไม้ แต่ผมไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ เนี่ย ต้นดอกอะไรนะครับ เป็นดอกสีเหลืองนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าดอกอะไรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ FC รู้จักไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับ นี่คือดอกอะไรครับ นี่ฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร นี่คือเป็นแถวเป็นแนว น่าจะทางเขตเขาปลูกนะครับ นี่พันไม้สวยงาม นี่นะฮะ เป็นแถวเป็นแนวเลย ไม่รู้ว่าดอกไม้ชื่อดอกไม้อะไรนะครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ถ้าใครรู้จักนะครับ ดอกอะไรครับเนี่ยครับ สีเหลืองอร่าม นี่ครับ นี่ครับ สีเหลืองอร่ามเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแนวยาวเลย ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ นี่ สีเหลืองอร่าม นี่ครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นต้นดอกเข็มนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ ดอกเข็มสวยงาม อันนี้กำลังออกดอกนะครับ เนี่ยเป็นแนวยาวเลยนะฮะ นี่ครับ ออกดอกสวยงามมากนะครับ นี่ครับ ดูแล้วทำให้สดชื่นนะครับ นี่ฮะ เป็นดอกไม้ นี่ครับถัด จากดอกเข็มมาก็จะเป็นต้นนี้นะครับ นี่ ต้นดอกไม้ผมไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ FC ทุกท่าน นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าตรงนี้คือดอกอะไรนะครับ ไม่รู้จริงๆครับว่าดอกอะไรครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสบายๆตอนเย็นนะครับ นี่เดินเล่นสบายๆตอนเย็นนะฮะ นี่ฮะอากาศแจ่มใสครับวันนี้ ท้องฟ้านะฮะดูครับ นี่ อากาศแจ่มใสนะครับ ทุกคน เดินเล่นไป นี่นะฮะ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เย็นๆออกกำลังกายอะไรกันอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่สบายสบายนะฮะ สไตล์เขมชาตินะครับ สบายสบาย ไม่ต้องอะไรมากมายนะ นี่ครับ FC บางท่านไม่ทราบว่าเลิกงานหรือยังครับ ก็น่าจะเลิกกันเนาะ5 โมงกว่าแล้วเนาะวันนี้เนาะวันเสาร์ บางคนก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ บางคนก็หยุดวันอาทิตย์วันเดียว นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจ FC ทุกท่านนะครับ นี่แหละครับ สำหรับท้องฟ้าวันนี้นะฮะนี่ฮะ เป็นสีครามสดใสนะฮะแต่ว่า ทางด้านโน้นมีเมฆมาแล้วนะฮะนี่ฮะ เมฆครึ้มนะฮะไม่แน่ว่า ประมาณค่ำๆ หรือว่ามืดกว่านี้นะ ฝนน่าจะตกนะฮะ นี่ฮะ นี่เมฆเริ่มมาแล้วนะฮะ ก้อนเมฆเริ่มกระจายตัวสีขาวนะครับ ยังไงก็ FC ทุกท่านนะฮะ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยครับช่วงนี้นะครับ นี่ไปไหนมาไหนก็ติดร่ม คันร่มไว้ หรือว่าใครที่ขับมอไซค์ก็ ใครขับมอไซค์ก็ใส่เสื้อกันฝนอะไรอย่างนี้นะครับ ขับขี่ปลอดภัย ขับขี่อย่าใช้ความเร็วนะครับ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ FC ทุกท่านช่วยกดแชร์กดไลค์ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องเขมชาติ ชาแนลนะครับ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้และวันนี้ สวัสดีครับ